สวัสดีครับ วันนี้ร้านกอเกษตรยนต์นะครับ มารีวิว การเปลี่ยนหัวเครื่อง เปลี่ยนตัวเครื่องตัดหญ้านะ เปลี่ยนหัวนะครับ นี้เป็นเครื่องที่เราสั่งมาใหม่ เดี๋ยวเราลองแกะกล่องดูนะครับ นี่นะครับ เราจะมาเปลี่ยนใส่ตัวนี้ ตัวนี้มีหางอยู่ แต่เครื่องใช้ไม่ได้ ลูกค้าสั่งเปลี่ยนยกหัวนะ เพราะตอนนี้อะไรมันหาไม่ได้แล้ว เดี๋ยวรอมาแกะกล่องดูครับ โอเคครับแกะ นี่นะครับ นี่ครับแกะกล่องใหม่ ตัวนี้ เฉพาะหัวเครื่องอย่างเดียวอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ เป็นทางเลือกอีกทางนึงให้ลูกค้าเผื่อลูกค้ามาซ่อมแล้วราคาพอๆกันบางทีลูกค้าก็ ยกหัวใหม่ได้ ยกหัวเครื่องใหม่ได้เลยครับอย่างนี้ เป็นเครื่องจีนนะฮะ GX35 โอเคครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกัน ถอดหัวเก่ากันครับ เดี๋ยวเรามาถอดหัวเก่าออกกันครับ โอเคครับหลังที่ เราถอดเครื่องเก่าแล้วครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับ ถ้าท่านใดสนใจเฉพาะตัวเครื่องเปล่าๆนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับผม ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง สี่ ห้า หก หก ครับ สอบถามราคากันได้ครับ ใส่สายคันเร่ง สายสวิตช์ตัด ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ นี่น้ำมันเครื่องเราทำการเติมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา เติมน้ำมันเบนซินเดี๋ยวลองเครื่องเลย รุ่นนี้จะเป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับเราไม่ต้องผสม โอโตลูปหรือน้ำมัน ทู ที ครับ เติมน้ำมันก็สตาร์ทได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวเรามา test นะครับ ทีเดียวติดเลยนะครับ เสียงถือว่าโอเคครับผมเครื่อง โอเคครับ โอเคครับถ้าใครสนใจหัวเครื่องติดต่อได้นะครับ ร้านกอเกษตรยนต์นะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ให้ทางร้านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ